แมปที่ชื่อว่าโร มันก็คือแมปบ้า จริงไหม ได้ Robux ฟรีด้วย ได้ Robux ฟรีแจงแจง งั้นก็ดูนี่สิ อืม ดูนี่ หนึ่ง Robux จบ นั่นนี่มันคือใครก็ไม่รู้ ที่อยากเป็นเพื่อนด้วย เมื่อมาต่อก็จะเจอแมปที่ชื่อว่า อยากเป็นฆาตกรนะ ฆาตกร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  ฆาตกรจ๋ามาหาฉันใจจัง ถึงว่าจะไม่ได้เป็นฆาตกรก็ได้เป็นนายอำเภอนะ เย็ดเย็ดเย็ดจัง ลิมบอมบอลิมบอมบอ เย็ดเย็ดเย็ดจีบก็บ้าบ้าบีแล้วอ้าว แล้วมันไหนก็มันโตด้วยเค็ม ตันตันตัน ตันตันตัน อีเวอร์วันอีซี อีเวอร์วันอีแฟ อีเวอร์วันอีจีดี อีเวอร์วันอีแฟที่แฟ โอ้ยาตาตุจีจำบีแล้ว สเกจิตะตะจิตะจะจะ เฮมเจ ใจมันแล้ว ปอ ม เห็นไหม หาเรามาผมมา ฮึฮึฮึ ดัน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  นับตอนนี้หมดทุก อืม แดงแล้วกันนะ มันต้องใช้วันเดือนปีด้วย แต่สุดท้ายต้องได้เป็น สิ่งที่ว้าวที่สุดด้วย เอาไปบา จับ เอาแล้วก็บายไปเลยบาย โบกอืม มันออกเกม โอ้ ปืนดาบ สวยแบบนี้มันต้องใช้เวลาเนาะ ใช่ไหม ไม่สวยสวย สวยแบบที่แบบนี้มันต้องใช้เวลา แต่ผู้เล่น บีวัน ทุกคนขอรบกวนด้วยนะ ต้องออกเกมก่อนนะ รบกวนตอนที่คุยกับไอ้นั่นอยู่อะ มันการชอบกันเป็นอันดับตอบเบ็ด แล้วมันชอบเล่น อาร์ โอ วี เพื่อใช้งานสิบเอ็ดชั่วโมง ดูซิมันจะเสียง นี่มันไม่ดีเลย มันพวกเราไปเล่นหมดเออดีกว่า I got you good, I got you good. My back and I say hello, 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 hello. How are you? How I could I can.
เอ็กเอ็กเอ็กเบื้องอยู่หันเบื้องจะลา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  โอ้ยเป็นสต็อกใหม่เหรอหรือว่ามันคืออะไรอะ โอ้ คงจะมา สั่งอาหารญี่ปุ่นที่มันแพงๆอะ เกาหลีใต้อะ อย่าง คนสร้างเกมนี้ขึ้นมาเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วมันแบบ มันสวยกันไปไหนอะ เราต้องสั่งใครนะอีนี่อีกหนึ่งอัน สั่งซื้อ น้อยทันละละละ มากินกัน ก่อนที่จะกินต้องเอาไม้มาก่อนนะ โอ้ มีคนกดใจเยอะไม่มีใครหรอก อืม ทำไมอ่ะ